คลิปนี้นะครับ ขอพูดเกี่ยวกับ Grab นะครับ เอ่อ GrabMart กับอันนี้นะครับ Express นะครับ เอ่อผม มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยวนี้นะครับ เอ่อทำไม สอง GrabMart กับอันเนี้ย Express เนี่ย ทำไมรู้สึกว่า มันไกลขึ้นครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ย ครับ นะ อย่างเช่น GrabMart ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้จะไปรับ ทั้งทีเนี่ย โหดึงเราไปห้ากิโลนะครับ สี่ห้ากิโลนี่แต่ก่อนนี่ผมยัง ผมยังมองข้ามไปนะ เพราะว่ามีคนเปิดน้อยใช่ไหม แต่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่สี่ห้ากิโล ผมเคยเจอมากสุดเก้ากิโลไปรับนะครับ ไปรับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ไปรับเสร็จปุ๊บเก้ากิโล แล้วก็ไปส่งอีก นะฮะ ไปส่งอีกห้าหกกิโล ผมอยากจะทราบว่ามันเกิดจากอะไรครับ ระบบรวนหรือว่าคือ บริษัท ทำอะไรกันแน่ครับ ผมอยากจะถามกัน ครับผม แล้ว Express ก็เหมือนกันนะฮะ ผมเจอมาหลายออเดอร์มากเลย นะ รับ ไปรับก็ไกลอยู่แล้วนะ สามกิโล สี่กิโล โอ้โห ไปส่งอีกอย่างเงี้ย สมมติว่าแปดสิบหกบาทใช่ไหม แปดสิบหกบาทเนี่ย มันไม่ใช่แปดกิโลหรือเก้ากิโลนะฮะ เก้ากิโล สิบกิโลหรือสิบเอ็ดกิโล ผม ผม ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เพิ่มมาเป็น สิบสี่กิโล สิบห้ากิโลฮะ เดี๋ยวนี้คือต้องวิ่งเกินนะฮะ วิ่งเกินประมาณ เจ็ดแปด กิโล แล้วทีแรกผมคิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะแค่วันนี้วันเดียวมั้ง ระบบมันรวนมา ไม่ใช่นะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วฮะที่เป็นแบบเนี้ย คือผมไม่เข้าใจทำไม ต้อง ปรับไปเยอะขนาดนั้น เท่ากับว่าผมต้องวิ่งฟรีประมาณ แปด กิโลถึง สิบ กิโล ผมเคยวิ่งสุด สิบเอ็ด กิโลนะฮะ ที่ฟรีๆนะฮะ ก็เลยฝากหน่อยนะครับ ทำไม เกิดอะไรขึ้นนะฮะ คือวันเดียวอย่างเงี้ยผมไม่เป็นไรนะ อันนี้คือ คือติดติดกันหลายวันอะนะ แล้วผมก็อยากจะบอกว่าแล้วใครกล้าจะเปิด GrabMart กับ Grab Express ครับ แต่บางคนก็ยอมเปิดนั่นแหละ คือมัน เกินไปนะครับ แต่อย่างว่าแหละนะฮะ เราก็ไปพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครบังคับให้คุณมาขับใช่ไหม เนี่ยเมื่อไหร่ก็สุดท้ายก็เจอคำนี้แหละ สู้ๆครับ เราต้องรอดครับ